กับโอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทางพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนนะครับกับ ทางผลิตภัณฑ์ของ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด นะครับดีคาล์บ มาโดยตลอด แล้วก็อุดหนุนร้านบึงบ้านนำเกษตรมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่สุดเลยก็ขอขอบคุณนะครับ บริษัทไบเออร์นะครับ ที่มาจัดงานวันนี้นะครับขึ้นนะครับ
ข้าวทุกท่านนะคะใครที่จะสั่งจองสินค้านะคะ สามารถมาสั่งจองสินค้ากับเราได้ทุกบูธเลยนะคะ ราคาของเรานะคะผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอนทาโคนะคะยาป้องกันเชื้อรานะคะรวมทั้งอะไรโต้นะคะป้องกันกำกับเพลี้ยไฟนะคะ หรือว่าอยากให้ข้าวออกรวงดีออกรวงเด่นนะคะ หรือว่าเพิ่มผลผลิตให้กับเรานะคะ ราคาข้าวดีนะคะ ปีนี้อยากได้ผลผลิตเยอะๆ เราต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะนาจิโวนะคะ สอบถามได้ที่บูธของเราเลยนะคะ หรือกลุ่มผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทุกท่านนะคะใครที่จะซื้อตัวของบาลานซ์เฟกนะคะ ตัวบาลานซ์เฟกนะคะ เป็นยาคุมหญ้าในไร่ข้าวโพดนะคะคุมก่อนข้าวโพดงอกนะคะหนึ่งขวดนะคะ ได้ทั้งหมด6ไร่นะคะ เห็นขวดเล็กๆของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้คุณภาพเยี่ยมยอดแน่นอนนะคะรวมถึงนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะ ไม่ว่าจะซื้อลาพิษนะคะครบ3ชุดนะคะแถมฟรีไปเลย1ชุดนะคะพร้อมกับราคาพิเศษวันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะสั่งจองสินค้ากับเราได้นะคะยังไงนะคะสามารถสั่งจองได้กับพนักงานนะคะที่อยู่ในบูธได้ทุกบูธเลยนะคะ เตรียมมาให้เข้านะคะ เลข9นะคะ เลข9นะคะคุณแม่ขยับมาอีกนิดนึงนะคะมาให้เข้าเลข9นะคะก็รับไปเลยเสื้อหนึ่งตัวนะคะใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วอีกนิดนึงโอ้โห อีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงเลข9ค่ะแม่เลข9เลข9ค่ะ โอ้ โห
แรกแล้วคนที่สอง
ครับจัดให้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ